เปิด 4 อาชีพ เตรียมรับเงินเยียวยาโควิด 5,000 บาท 3 เดือนก่อนใคร การเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raomaithingan.com ซึ่งมีประชาชนนะครับได้ลงทะเบียนกว่า 20 กว่าล้านคนนะครับซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติย้ำกันอีกครั้ง เมื่อวันที่ 2 เมษายนนะครับวันนี้นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้านะครับการตรวจสอบผู้ลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาท จากรัฐบาลว่า จากการตรวจสอบ 4 กลุ่มอาชีพที่มีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะครับทำให้การตรวจสอบความเดือดร้อนนั้น ตรวจสอบได้ง่ายเป็นกลุ่มแรกๆที่จะได้รับเงินเยียวยาเพราะสามารถประเมินผลกระทบได้ง่าย เพราะมีข้อมูลที่ชัดเจนซึ่ง จะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทซึ่งคาดว่าจะทราบผลสรุป โดยเร็วที่สุดคือ 8 เมษายนนี้ อาชีพที่จะรับเงินเยียวยากลุ่มแรกได้แก่ 1. ผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล 2. คนขับแท็กซี่ 3. วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง 4. มัคคุเทศก์นะครับ ขณะที่กลุ่มอาชีพที่จะไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทคือผู้ ได้รับผลกระทบจนต้องทำให้ทำงานที่บ้านแต่ยังได้รับเงินเดือนและกลุ่มที่ยังทำงานแต่ยังได้รับเงินเดือนครบเหมือนเดิมกลุ่มที่ตกงานมาเป็นปีหรือตกงานมานานก็จะไม่ได้รับสิทธิ์รวมถึงกลุ่มที่ทำงานในร้านค้าที่ปิดมาก่อนในช่วงที่มีผลกระทบของการระบาดโควิด -19 ก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือนะครับนอกจากนี้บิ๊กตู่นะครับย้ำไม่ใช่ทุกคนจะได้รับเงิน 5,000 บาทต้องตรงคุณสมบัติจ่อเคาะมาตรการการช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับ เมื่อเวลา 12:50 น.นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงภายหลังนะครับการประชุมคณะรัฐมนตรีเรื่องการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทผ่าน www.raomaithingan.com เพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบว่ามีการแจ้งให้กระทรวงการคลังไปชี้แจง แล้วว่าส่วนใดที่จะได้รับเงินในส่วนนี้ เพื่อให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายนะครับและเป็นผู้ที่รับผลกระทบจริงๆแม้จะมียอดผู้ลงทะเบียนจำนวน 20 กว่าล้านคน อีกทั้ง ผู้ที่ลงทะเบียนก็ห่วงว่าจะ ไม่ได้รับเงินทันทีนะครับ ทั้งนี้นะครับเมื่อลงทะเบียนผ่านแล้วจะมีมาตรการการคัดกรองนะครับคุณสมบัติผ่านระบบ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ อีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นนะครับจึงจะจ่ายเงินเข้าระบบดังนั้นผู้ลงทะเบียนจำนวนคร่าวๆนะครับประมาณ20กว่าล้านคนคงไม่ได้รับ นะครับคงไม่ได้หมายความว่า จะได้รับเงินเยียวยาทั้งหมดขอให้ทำความเข้าใจร่วมกันผู้ที่มีคุณสมบัติไม่ครบไม่ตรงนะครับตามที่กำหนดก็ต้องถูกคัดออกไปนะครับ ส่วนใครที่คิดว่าลงไปนะครับก่อนเผื่อจะฟลุกมีโอกาสได้รับเงินหากว่ามีการกรอกข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับตรวจสอบพบภายหลัง จากที่รับเงินไปแล้วนะครับจะต้องถูกรัฐบาลนั้น ริบเงินกลับไปนะครับ เข้าใจว่าทุกคน อาจจะได้รับผลกระทบนะครับมากน้อยแตกต่างกันไป ในวิกฤตโรคระบาดครั้งนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจเห็นใจนะครับซึ่งกันและกันอย่าตัดโอกาสการเข้าถึงการเยียวยานะครับช่วยเหลือผู้ที่ลำบากจริงๆสำหรับผู้ที่ยังไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับ 5,000 บาทรัฐบาลจะออกมาตรการการช่วยเหลือและเยียวยาอื่นๆเพิ่มเติม เท่าที่จะทำได้นะครับเพื่อลดผลกระทบ ประชาชนให้มากที่สุดเนื่องจากนะครับเข้าใจว่าผลกระทบนี้ จะเกิดขึ้นนานพอสมควรโดยจะมีมาตรการที่3และมาตรการที่4ออกมานะครับ ต้องหางบประมาณทั้งจากภายในและภายนอก ทั้งจากงบประมาณในปี 2563 และพรก.เงินกู้นะครับที่กำลังจะดำเนินการในปัจจุบันเพื่อให้มีเม็ดเงินเพียงพอ โดยรัฐบาลพยายามทำอย่างเต็มที่นะครับในทุกมาตรการและเป็นไปตามกฎหมายทุกประการอย่างไรก็ตามนะครับใน ช่วงหนึ่งของการแถลงการนายกรัฐมนตรีได้ขอโทษเรื่องการสวมใส่หน้ากากอนามัยไม่ปิดจมูกเพราะขณะพูด มีการเคลื่อนลงมาตลอดนะครับ โดยให้เหตุผลว่าจมูก ไม่เข้ากับหน้ากากเท่าไหร่เพราะขยับอยู่บ่อยๆครั้งขณะพูดและจะระมัดระวังตัวเองให้มากที่สุด แย่แล้ววิธีเช็คลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันคนกลุ่มใดเข้าเกณฑ์ต้องลงทะเบียนใหม่ กรุงไทยนะครับมีคำตอบ ในการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน สำเร็จแล้วมีวิธีเช็คอย่างไร พร้อมแนะคนกลุ่มใด ต้องเข้าข่ายในการจะต้องลงทะเบียนใหม่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่รัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนประชาชนที่รับผลกระทบจากโควิด -19 ลงทะเบียนตามมาตรการการเยียวยา 5,000 บาท ในระยะเวลา 3 เดือนที่ทางเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com ตั้งแต่ 18 นาฬิกาของวันที่ 28 มีนาที่ผ่านมานั้น เมื่อลงทะเบียนสำเร็จแล้วโปรดรออย่างน้อย 7 วันทำการจะมี SMS แจ้งว่า ผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์ซึ่งต่อมาพบว่า ยังมีหลายคนที่มีข้อสงสัยในการลงทะเบียน ทั้งนี้แฟนเพจของกรุงไทยแคร์นะครับได้โพสต์ข้อความไว้ว่า ไขข้อสงสัยแบบไหนคือการลงทะเบียนสำเร็จวิธีเช็คง่ายๆว่าลงทะเบียนตามมาตรการการเยียวยา 5,000 บาทสำเร็จหรือไม่มาดูกันตามนี้ 1. ลงทะเบียนสำเร็จจะแสดงเครื่องหมาย ถูกสีฟ้า 2. SMS หรืออีเมลแจ้งว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จ เช่น ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจาก ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วย XXX ไม่ถูกต้อง แสดงว่าข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้อง สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ 3. เมื่อลงทะเบียนใหม่ หน้าจอแสดงการดำเนินการไม่สำเร็จ แสดงว่าหมายเลขบัตร ประจำตัวประชาชนหรือหมายเลขโทรศัพท์ มือถือถูกลงทะเบียนสำเร็จ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลให้รอ SMS หรืออีเมลแจ้งผลกลับ หากได้รับ SMS หรืออีเมลแจ้งข้อมูลไม่ถูกต้องสามารถลงทะเบียนใหม่ได้ กรณีผู้ลงทะเบียนได้รับ SMS หรืออีเมลหลังจากลงทะเบียนสำเร็จล่าช้า เกิดจากการส่งข้อมูลล่าช้าตามการประมวลผลที่มีปริมาณมาก ทั้งนี้ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบจากข้อความหน้าจอในเว็บไซต์ที่ท่านทำการ ลงทะเบียนหรือสถานะการลงทะเบียนสำเร็จได้ที่ โทร 02-111-1144 หรือแชทมาที่ LINE กรุงไทย Connect อย่างไรก็ตามในกรณีที่ระบบการคัดกรองและพิจารณาว่าไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากบุคคล มีคุณสมบัติไม่ตรง จะมีเหตุผลชี้แจงว่าไม่ผ่านคุณสมบัติเนื่องจากสาเหตุใด และผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีและไม่สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ นอกจากนี้ยอดการลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาทวันที่ 4 ครับยังทะลุไปที่ 21.7 ล้านคนแล้ว กระทรวงการคลังยังมีการย้ำมาอีกว่าจะไม่ได้ทุกคน ยอดการลงทะเบียนนะครับ www.เราไม่ทิ้งกัน.com รับเงิน 5,000 บาทเยียวยาโควิด -19 ก็ทะลุทะลวงนะครับไปถึง 21.7 ล้านคน นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยว่านะครับการลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินเยียวยาจากผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งเป็นวันที่ 4 ของการลงทะเบียนแล้วมีผู้ลงทะเบียนกว่า 21.7 ล้านคนซึ่งกระทรวงการคลังขอย้ำว่าคนที่ลงทะเบียนสำเร็จทุกคน ไม่มีความหมายว่าทุกคนจะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน แต่จะต้องตรวจสอบว่าเข้าเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดไว้หรือไม่ ทั้งนี้ยอมรับว่าตัวเลขที่มาลงทะเบียน เกินจำนวนที่ขอคณะรัฐมนตรีไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ 3 ล้านคน ใช้งบประมาณ 45,000 ล้านบาท ซึ่งกระทรวงการคลังจะขอเวลาในการตรวจสอบข้อมูลผู้ลงทะเบียนทั้งหมดอีกครั้ง คาดว่าใช้เวลาไม่น้อยกว่า 7 วันทำการ หลังจากนั้นทราบตัวเลขผู้ที่รับการช่วยเหลือเยียวยาอย่างชัดเจน และจะดำเนินการส่งข้อความ SMS ให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับข้อความ SMS เช่นเดียวกัน ส่วนงบประมาณที่มีอยู่ 45,000 ล้านบาทนั้น สามารถจ่ายให้ผู้ผ่านเกณฑ์ในเดือนแรกได้มากถึง 9 ล้านคน